กดรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2 500 บาทง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ได้สิทธิ์เฟส1อยู่แล้วนะครับ ไปที่แอปเป๋าตังเลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่ G Wallet นะครับ เพื่อเข้าสู่โครงการคนละครึ่งนะครับ ไปต่อเลยนะครับ คนละครึ่งนะครับ กดไปเลยครับ พอเรากดมาที่คนละครึ่งก็จะมีข้อความตรงนี้นะครับ เด้งมาถามนะครับ ว่าเราจะยอมรับวงเงินเพิ่ม 500 บาทหรือเปล่านะครับ เราก็กดยอมรับได้เลยนะครับ หรือว่าใครยังไม่แน่ใจก็ยังไม่ต้องรับก็ได้นะครับ เพราะข้อความนี้จะไม่มีวันหมดอายุนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาถามทุกครั้งที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ แต่เมื่อเราแน่ใจแล้วเราก็กดยอมรับเงื่อนไขรับสิทธิ์ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมานะครับ ว่ารับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส2สำเร็จนะครับ เริ่มใช้ได้ 1 มกราคม 64 เป็นต้นไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการกดรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2วงเงินเพิ่มอีก 500 บาทนะครับ นี่ครับตอนนี้ยอดเงินของผมก็ยังเหลือ 36 บาทเท่าเดิมนะครับ ยอดเงินจะปรับเพิ่มให้ก็วันที่ 1 มกราคม 64 นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และช่วยกดติดตาม Ballboko ให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ